คุณหมอสวัสดี
สวัสดีค่ะ
คือว่าวันนี้หนูอยากจัดฟันนะคะคุณหมอหนูต้องเริ่มต้นยังไงดี
ค่ะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มตรวจฟันกันก่อนเนาะ มาวางแผนการรักษาก่อนว่ามีปัญหาตรงไหนอยากแก้อะไรบ้าง แผนการจัดฟันจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะต้องมีถอนฟันไหมหรือว่าใช้วิธีการอื่นๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้พิมพ์ปากแล้วก็ทำการเอ็กซเรย์เอาไว้
แล้วเครื่องมือจัดฟันนี่คือมีหลายแบบเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ เครื่องมือจัดฟันที่เราจะเลือกใช้เนี่ยสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสม ซึ่งก็จะมีให้หนูเลือกได้หลายแบบเนาะ มีจัดฟันโลหะธรรมดาทั่วไปที่เราเห็นกันเยอะๆเนาะที่มียางสีๆให้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้มันมองเห็นน้อยลงกว่านั้น ก็อาจจะเลือกเป็นแบบเซรามิกก็จะดูเนียนขึ้นเนาะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือจะเรียกว่าเป็น diamond diamond จะได้ข้อดีเรื่องของความเร็ว แล้วก็ความเจ็บปวดที่น้อยกว่าหรือถ้าสมมติคนที่ไม่ค่อยอยากให้เห็นตัวเครื่องมือเลยก็ใช้เป็นแบบใสก็ได้นะก็จะดูแลได้ง่ายขึ้นมองไม่เห็นเลยว่าจัดฟันอยู่ค่ะ
แล้วก่อนติดเครื่องมืออะค่ะหนูต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ่าก่อนที่เราจะติดเครื่องมือเนาะจะต้องมีการทำสิ่งที่เรียกว่าเคลียร์ช่องปากก่อนเคลียร์ช่องปากก็จะได้แก่พวกรายการขูดหินปูนทำความสะอาดขูดฟันที่ผุถ้ามีถอนฟันหรือว่าผ่าฟันคุดนะคะที่จำเป็นพอทำการเคลียร์ช่องปากหมดเรียบร้อยครบตามรายการที่ต้องทำก็เริ่มติดเหล็กจัดฟันกันได้
แล้วพอหลังติดเครื่องมือไปแล้วอะค่ะคุณหมอหนูต้องดูแลยังไงบ้าง
อ่าโอเคพอติดเครื่องมือไปแล้วหลักๆเลยก็คงจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดที่จะต้องดูแลเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่าพอมีเหล็กจัดฟันก็อาจจะต้องมีการแปรงที่ละเอียดขึ้นอาจจะมีการใช้อุปกรณ์เสริมเป็นไหมขัดฟันหรือว่าเป็นแปรงซอกฟันเข้ามาช่วยนะคะรวมไปถึงการดูแลเครื่องมือก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารแข็งๆเหนียวๆทั้งหลายเนาะจะทานไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเพราะว่ามีโอกาสจะทำให้เครื่องมือจัดฟันเราหลุดแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมาพบหมอตามนัดอย่างสม่ำเสมอทุกๆเดือน
ได้เดี๋ยวตรวจเลยก็ได้ค่ะคุณหมอ
นะ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย